สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำกับข้าวกันครับ วันนี้มีเมนู แกงผักโขมใส่ไข่นะครับ มารับชมกันครับ ตอนนี้ก็ต้มน้ำก่อนนะ น้ำเดือดแล้ว แล้วก็เอาผักโขมใส่นะครับ นี่ผักโขมที่เราเก็บมา สดๆเลยนะครับ นี่แช่ตู้เย็นไว้หลายวันนะ แต่เขาก็ยังสดอยู่นะครับ แล้วก็นำมาหั่นนะครับ หั่นเป็น เป็นชิ้นเหมือนเอาไว้ เวลาทานง่ายๆนะครับ เราจะต้มผักโขมให้สุกก่อนนะครับ ต้มไปก่อนนะครับ ต้มให้เขาสุกก่อนนะ แล้วเราค่อยปรุง อันนี้สูตรผมนะครับ สูตรที่อื่นไม่รู้เป็นอย่างไรนะ อันนี้สูตรผมนะ ช่วงนี้ก็รอผักโขมสุกนะครับ ในระหว่างที่รอผักโขมสุกนะครับ เรามาดูประโยชน์ของผักโขมกันนะครับ ผักโขมช่วยชะลอความเสื่อมของดวงตา ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุ ช่วยเสริมสร้างระบบขับถ่ายให้ทำงานได้ดีขึ้น ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหาร ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยบำรุงโลหิตในร่างกาย ช่วยลด ความเสี่ยง ของการเกิดโรคหัวใจ ช่วยให้เจริญอาหาร แก้อาการเบื่ออาหารนะครับ โอ้โห สรรพคุณเยอะมากเลยนะครับ นี่ ต้มก่อนนะ ต้มแล้ว แล้วก็เติมเกลือนิดนึง แล้วก็จะเติมไข่ใส่นะครับ เติมเกลือนิดนึง แค่ปลายช้อนนะ ก็ ใส่ไข่นะครับ ใส่ไข่สองฟองนะครับ ใส่ไข่สองฟอง กำลังเดือดแล้วนะครับ ต้มให้เปื่อยเลยนะ ใส่น้ำปลาร้านะครับ อุ้ย ลืมทีเด็ด ลืมพริกนะครับ ใส่พริกก่อน สักครู่นะครับ เราก็เติมพริกนะครับ ถ้าใครจะทานจืดๆก็ไม่ต้องใส่พริกนะครับ ถ้าใครจะเพิ่มรสชาติให้เขาเผ็ดขึ้นหน่อย แล้วก็ใส่พริกนะครับ อ่าใส่พริกไปแล้ว ใส่ปลาร้าไปแล้ว ใส่ซอสปรุงรสนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ก็เพิ่มรสชาติอีก แค่นี้แหละครับ เสร็จแล้ว นี่เลยครับหอมๆ แกงผักโขมใส่ไข่นะครับ ทำกับข้าวที่มีประโยชน์นะครับ ทานแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ผักโขมและไข่ พริก เพิ่มรสชาตินะครับ โอ้ หอมเลยนะครับ ใส่ปลาร้านะ บางคนไม่ทานปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ปลาร้านะครับ ใส่ซอสปรุงรสเอานะครับ แค่นี้นะครับ อร่อยอร่อยชิมก่อน อืม พอดีเลยทุกคน อร่อยอร่อย กับข้าวเนาะ อร่อยอร่อย เมื่อสักครู่เราไปดูประโยชน์ของผักโขมมาแล้ว เรามาดูประโยชน์ของไข่กันนะครับทุกคน ไข่มีโอเมก้า สาม ลดไขมันคอเลสเตอรอลนะครับ ลดความดันโลหิต สร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย ช่วยบำรุงสายตา ช่วยในเรื่องของความจำ บำรุงสมอง ช่วยทำให้อาการอักเสบของกระดูกและข้อดีขึ้น ช่วยให้ผิวเปล่งปลั่ง นะครับ มีประโยชน์ต่อสตรีมีครรภ์ ช่วยพัฒนาระบบประสาทสายตาและสมองของเด็ก โอ้ มีประโยชน์เลย มีประโยชน์มากเลยนะครับ กินง่ายๆนี่แหละครับ อาหารที่ ง่ายๆ ดีและมีประโยชน์นะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน อ่า คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ มามามาทานด้วยกันครับทุกคน สวัสดีครับ